มิวนางเป๊ะนะว่าไม่ได้ มิวอ๋อหน้าอกเลิศ แม่ควรซื้อไว้หนึ่งห้องเลิศเลิศ เดือนละ20,000เออแม่ก็ว่าอย่างนั้นแหละมันจะมาเดือนละ2,000ได้ยังไง พัก20,000เออพัก2,000เนาะ อ๋อแม่อ่านผิดเหรอสงสัยสมองแม่เบลอต้องว่ายน้ำอีกสักรอบหนึ่งค่ะ อ่า เลิศ perfect จังเลยค่ะ อีลิโอระบบไฮโซมากอีสานพาสวมก็อยู่ที่นี่อ๋อ ว่ายน้ำจิบกาแฟ แม่ไปซื้อตู้เย็นวันไหนแม่ซื้อแล้วลูก2,990ตู้เย็นเล็กๆเหมือนโรงแรมอะค่ะเหมือนห้องเก่าพี่เตอร์ก็ค่ะ2,990เลิศๆหมดตัวแล้วลูก เก็บเงินไว้เลี้ยงข้าวเพื่อนวันเกิดก่อนเป็น feel จัดงานวันเกิดงานเล็กๆกับเพื่อนสนิทค่ะ นะคะ แม่ไม่ร้อนโอ๊ยแม่เป็นคนที่ชอบอากาศแบบนี้มากๆลูกถ้าใครยังไม่รู้จักเพชรนะถ้าอากาศแบบนี้เหมาะกับการว่ายน้ำ แม่จะไม่ชอบอากาศเขาเรียกว่าอะไรวะ แม่จะไม่ชอบว่ายน้ำตอนอากาศหนาวๆไม่สะดวกค่ะ อีวัดจะตะแหลกูไว้แค่แช่น้ำมึงอย่ามั่น ถ้วยจานชามกูมีครบหมดละทุกอย่างมาครบหมดละ เหลือแต่หม้อมึงนี่แหละอีดอกโอนเงินมากูจะไปซื้อเอง เขาให้งบมาสารแหน่จะมาเปลืองน้ำมันขับไปขับมา โอนเงินมากูจะนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปซื้อเอง ดีนะที่ทากันแดดมิตรวัฒน์มาก่อน มิตรวัฒน์ไม่ได้จ่ายเงินเลยช่วงนี้งงมาก เล่นน้ำในสระอโนดา ว่ายจากไหนครับไวจังเอา ก็ว่ายจากมุมนั้นมามุมนี้ที่จริงมุมนี้ก็มีนะคะแต่ดาราไม่สะดวกว่ายตรงนี้มันร้อน ลุกเมียฝรั่งและ แม่ไฮโซมากขอบคุณค่ะ นี่สินะ ชีวิตดีๆที่ลงตัวพี่เพชรสวยจังครับระวังดำอ๋อดำไม่กลัวค่ะกลัวสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงค่ะ ความดำทำอะไรเพชรไม่ได้แต่สุขภาพร่างกายจะอยู่กับเราไปจนเราแก่เฒ่าค่ะ สวัสดีโดนัทค่ะบาบาร่า เมื่อวานลืมเบิกค่าตัวนาราเลิศ แรง มุมนี้สวยออร่า บาบาร่ามาวันเกิดแม่ไหมไม่มาค่ะวันเกิดแม่มีไม่เยอะลูก 5-6 คนทานข้าวกันกรุบๆเผลอๆจะไม่ให้ตองมาแล้วสงสารตอง ตองมาปุ๊บต้องให้ตองมาอีกโอ้ยกูสงสารแม่กูนะคะเมื่อเช้านี้นางก็ยางแตกค่ะถึงสนามบินขอนแก่นปุ๊บยางแตก งงมาก นะคะ บาบาร่าไม่สำคัญ ไม่ใช่อาร์ตเราอยู่บุรีรัมย์ลูกมึงคิดถึงการเดินทางด้วยอีโง่ เราต้องคิดถึงการเดินทางด้วยลูกนะคะ วิกฤตหวัดดีหญิงหญิงเสื้อผ้ามาเยอะมากเลยเซ็ตเนี้ยเลิศสุดๆ เสื้อผ้ามาเยอะมาก ทานอะไรหรือยัง เพชรอุ่นกะเพราทานแล้วค่ะที่ห้องเมื่อกี้นี้ หม้อยังไม่ได้เลยหญิงอีวัดตอแหลสุดๆมันบอกว่าซื้อแล้วไปรับเงินพรีเซนเตอร์กูมาแต่ยังไม่ซื้อหม้อให้กูมึงงงไหมอีวิกฤต ไปรับเงินการตลาดบอกว่าจะมาซื้อหม้อให้ดาราซื้อนั่นซื้อนี่ตอแหลสุดๆแล้วกูยังต้องเติมน้ำมันให้มันอีก อะไรอยู่ที่นิติบุคคล ฉันลงไปเอาแล้วหญิงแต่ของที่เธอให้มาไม่มีหม้อ สอวีฉันลงไปเอาแล้วที่เธอส่งมาเป็นกล่องใหญ่แต่ไม่มีหม้ออยู่ในนั้น มีแค่ช้อนส้อมเสื้อผ้าจานชาม เก๋ๆ จะได้เจอพี่เต๋ออ้าววันที่8นี่ไงลูกอ๋อยังมีอีกอย่างหนึ่งหรอแสดงว่าเขาให้มาไม่ครบ เธอแยกกล่อง มาเหรอ แยกกล่องมาเหรอหญิง พี่เพชรเกิดเดือนนี้ค่ะ อีก2 วันก็วันเกิดพี่เพชรแล้วค่ะ พี่เพชรเป็นผู้หญิงเดือนสิงหาค่ะ พี่เพชรเป็นผู้หญิงเดือนสิงหาค่ะ เดือนเกิดของลูกคุณหนู ผู้หญิงที่ luxury ที่สุดในยุคโซเชียลค่ะ ปีนี้แม่อายุเท่าไหร่ ปีนี้แม่อายุ 45 ลูก เป็นผู้หญิงที่อายุ 45 แต่ความสวยยังสะพรึง อ้าววีกิบอกว่ามีของมาอีกกล่องหนึ่งเลิศกูไม่ได้เปิดอ่านเลยโอ๊ยผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เปิดอ่านเลยค่ะ เลิศอายุ 27 สมแล้วที่ทุกคนเรียกแม่เพชรว่า ที่เรียกว่าแม่เพชรเกิดเดือนวันแม่เลิศอ๋อเหรอ อยากให้แม่เข้าฟิตเนสอ๋อยังไม่มีรองเท้าผ้าใบค่ะ มีใครจะสนับสนุนรองเท้าวิ่งไหมคะแล้วแม่ก็เปิดเครื่องวิ่งไม่เป็นด้วยลูก เซรั่มส่งอุ้ยของมาเยอะเวอร์ของขึ้นบ้านใหม่มาเยอะเวอร์ขอบคุณนะคะทุกคนเลยแฟนคลับคนไหนอยากส่งอะไรมาให้พี่เพชรส่งมาได้เลยนะคะเดือนนี้เป็นเดือนสิงหาเดือนวันเกิดขอรับน้อนรับของขวัญจากทุกคนนะคะ เลิศเลิศค่ะ นะคะนันยางไงไม่วัดกูอยากซื้อรองเท้าที่เป็นรองเท้าวิ่งจริงๆอ่ะวิ่งบนลู่อ่ะแต่กูไม่รู้มันราคาเท่าไหร่มันคงแพงมากๆเลยเนาะ Birthday ล่วงหน้านะคะขอให้งานเข้าปังๆขอบคุณค่ะ เปลี่ยนเป็นไวน์สักขวดหรือไม่ก็แสงโสมสักขวดได้ไหมคะตอนนี้ในห้องยังไม่มีแสงโสมประดับเลยค่ะ ดาราขี้เกียจเอาออกไปดื่มไป drink ข้างนอกมันสิ้นเปลืองอะค่ะ กูจะส่งแพมเพิร์สไปให้อีสัตว์ รองเท้าใส่ในห้องมียังคะมีคู่หนึ่งแต่มันเก่ามากเลยค่ะน้องพลอยเอาไว้ใส่เขาเรียกว่าใส่ไปทุกที่ดีกว่าวิ่งเพราะว่าแต่ละจริงไม่มีรองเท้าแตะเดี๋ยวต้องไปซื้อรองเท้าแตะคู่ละ100แม่จะกลับไปเลี้ยงช้างไหมคงไม่สะดวกกลับอะค่ะ ไม่สะดวก ไม่สะดวกจริงๆค่ะผู้หญิงคนนี้ไม่สะดวก ระบำใต้น้ำให้ดูหน่อย ส่งดิวโน่ส่งดิวโดมือสองไปรับไหมรักพี่เพชรและ หน้าศพมากขอบคุณค่ะ ไม่รู้สึกอายนะคะจะด่าเจ็บกว่านี้ก็ไม่รู้สึก บอกแค่นี้ค่ะ ด่ามาเลยค่ะ คือด่าแรงแท้ลูกเลิศ เต้นลีดกลางน้ำแม่คลิปสองแม่มาแล้วอ่ะใครปล่อยแม่ไม่มีคลิปค่ะลูกอโลน อย่าปั่นนะคะผู้หญิงคนนี้ไม่เคยมีคลิปอะไรแบบนั้นค่ะ จบทุกอย่างคือ AI ลูก ทุกอย่างคือ AI ค่ะ เล็บสวยใช่ นะคะ อย่าลืมว่าเดี๋ยวนี้ AI ทำได้ยิ่งกว่าปลอมได้แม้กระทั่งเสียงปลอมได้แม้กระทั่งรูปวิดีโอกูกราบ นะคะ แรงมาก พวกกลั่นแกล้งค่ะ พวกไม่เลิศ กรรเชียงสาวเลิศๆลูกคุณหนูมาก ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยมีคลิปหลุดใช่ค่ะ นึกว่ารายการ This is me Pesci นักกีฬาโอลิมปิก กรรเชียง <laughs> แรงมากสมัครตำรวจหรอทำไมอ่ะนักกีฬาทีมชาติสุดๆแม่ว่ายน้ำเหมือนผู้ชายและ สวยแบบ clean clean เลิศ นะคะ ไฟหน้าแม่สวยมากฉลามโพย ระบำใต้น้ำเลิศ บริหารกล้ามเนื้อเลิศอีนาโนมันตัดคลิปแม่เหรอ มีหน้าแม่เป็นคนหุ่นเสียนะคะ แม่ย้ายบ้านแล้วเหรอย้ายนานแล้วลูกอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ เลิศเลิศ แม่กินข้าวหรือยังผู้หญิงคนนี้ไม่ชอบทานข้าวค่ะ เมื่อกี้แม่อุ่นอาหารทานไปแล้วลูกเมื่อกี้แม่รับบทเป็น ทานอะไรไปนะกูลืมละเมื่อกี้กูกินอะไรวะเมื่อกี้แม่รับบททานเป็นกะเพราเนื้อค่ะ ชีวิตเบาๆที่ลูกคุณหนูเลือกนะคะ คลองแสนแสบ พูดสาวพาเสน่ห์ ชุดแม่เลิศ อยู่ตรงนี้ได้วิวดีนะคะ ค็อกเทลสักแก้วเก๋ๆอ๋อไม่มีค่ะ ก็ลืมถือเบียร์ขึ้นมาจากห้องเนาะ เดี๋ยวสักวันหลังจะมาไหว้ช่วง 5:30 แล้วกันเลิศๆเพชรมาไหว้ช่วงนั้นน่าจะเลิศกว่า ช่วง 5:30 นะคะ จิบเบียร์ช้างเก๋ๆดูผู้ชายวิ่งฟิตเนส เลิศๆ เดี๋ยวหาเงินซื้อรองเท้าผ้าใบก่อนนะ ผู้หญิงคนนี้หาเงินซื้อรองเท้าผ้าใบก่อนค่ะแบบเลิศๆตกลงมุมไหนเลิศเนี่ยกูก็ไม่รู้จะวางกล้องมุมไหนละเพชรขออีก2รอบแล้วกันเดี๋ยวเพชรกลับมานะคะทุกคน อ่า อ่า เลิศ อ่า ชีวิตเลิศ ชีวิตที่ลงตัวค่ะ นักว่ายน้ำหญิงและ ใครจะทำสีผมแล้วผมแม่ทำสีผมได้แล้วผมงอกแล้วนะคะ ลูกคุณหนูมากค่ะเลิศ ถ้าว่ายมีให้นะ เจ้าบอฮอนติย้ายบอฮอนจ้า ใครเขาว่ายน้ำกันตอนหน้าหนาวคะลูก เขาต้องว่ายน้ำตอนมีแดดนี่แหละค่ะเพิ่ม energy ขับเหงื่อแล้วก็ทำให้ผิวเราตึงกระชับนะคะหน้าท้องแบนราบค่ะเพราะเพชรอะอ้วนอยู่แค่พุงเข้าใจปะการว่ายน้ำเนี่ยทำให้เพชรมีพุงที่ยุบหน้าแมนมากเลิศ พี่เติร์กแรง พี่เติร์กแรงมากเติร์กสรุปวันเกิดเราไม่เห็นมีใครอยากมางานกูเลยจบเหลือแค่มึงกับกูอีโบอีจินเน่หรอ มันจะเลิศหรอวะมีแค่เราหรอ ไม่มีใครรักกูเลยอ่ะ โอ้ย เป็นงานวันเกิดที่ไร้ค่าหรอ นาราเขาไม่ใช่เพื่อนแม่นะลูกนาราเขาเป็นลูกสาวค่ะเขาคงไม่มาหรอกชีวิตนารามันทำงานขนาดนั้น กูบอกแล้วเอาอะไรมาตั้ง30คนก็กูตอนแรกกูนึกว่าทุกคนจะรักกูไง ตอนนี้กูไม่เหลือใครแล้วมีแค่มึงอีโบ มึงอีโบ นัดเดทเหรอ มึงอีโบนัดเดท ใครอีกวะที่อยู่กรุงเทพตอนเนี้ยอีจินเน่เหรอ แชมป์เหรอ5คนเองอ่ะโอ๊ย ไม่เลิศเลยอ่ะ อ๋อเด็กโฮสไม่สะดวกค่ะ ผู้หญิงคนนี้ท้ออ่ะ แม่อย่าน้อยใจ ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่มันเป็นคนจนไง คนจนๆเขาจะอยากมาร่วมงาน โอ้ยเลิศอ่ะ โอ้ยชีวิตเลิศอ่ะ ทุกคนเชื่อปะ ทุกครั้งที่เพชรว่ายน้ำแบบเนี้ยประมาณ20รอบนะ โอ้ยหอนาฬิกาไม่เลิศหญิงขอเป็นร้านอื่นเดี๋ยวฉันเลือกร้านเองเดี๋ยววันศุกร์เดี๋ยวถึงวันพฤหัสฉันจะบอกว่าร้านไหน หอนาฬิกาเพชรไม่สะดวกเลย เพชรต้องการความโดดเด่น ถ้าจะไปแค่10คนกูขอเลือกร้านเองเลิศๆนะคะ ดาราสาวเหลือมิตรภาพแค่4คน เจิ้นวันเกิดแม่แม่ต้องได้วันเกิดแม่แม่จะได้อะไรคะไวน์สักขวดไหมลูกลูกเจิ้นของแม่ ผู้หญิงสระบุรี support ไวน์แม่ด้วยนะลูกไปโรงพยาบาลเลิศวันเกิดแม่ปีนี้ลูกเจิ้นจะมาได้ไหมลูกมานะลูกไม่ถ้าไม่มาไม่ได้เด้งมาค่ะ เจิ้นถ้ามาไม่ได้เด้งมาค่ะอย่าตอแหลแม่เหลือคนที่รักแม่แค่ไม่ถึง10คน แม่ไม่เหลืออะไรแล้วลูก ตอแหลอีกแล้วขึ้นเลขค่ะ ที่อยู่อะไรที่อยู่อีวัด เมื่อวานมีแฟนคลับเด้งมาให้คนหนึ่ง happy birthday ล่วงหน้านะแม่500เลิศแม่หมายถึงตอนแรกแม่ตั้งใจจะจัดงานวันเกิดคนมา 30-40 คน แต่ถึงเวลามาจริงๆคนมาแค่5แค่6คนอะไรเงี้ย แม่เหนื่อย อุ๊ยบางแสน เป็นอะไรที่น่าสนใจค่ะ มันเนาะบางอีโบจะไปไม่ได้อะสิ เอาแหละบางแสนโบจีเน่ แม่แสดงละครเหรอคะเรื่องอะไรลูก อ่ะขึ้นเลขค่ะใครอยาก support เพชชี่นะคะของขวัญวันเกิด birthday สวัสดี500ท่านลูกคังคูใบลูกเด้งมาค่ะ เป็นดารามาตั้งนานทำไมเพื่อนน้อยจังเดี๋ยวกูนับใหม่นะ มิสเตอร์วัตเติร์ก มิสเตอร์วัตเติร์กณเดชน์ โอ้ยกูมีเพื่อนแค่ไม่ถึง10คนเองหรอวันเกิดปีนี้ โอ้ยแล้วแฟนคลับจะ support กูไหมเนี่ยลูกคังคูใบอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย ของขวัญวันเกิดบ้านแม่มึงเหรอคะบาทเดียว ฮะ โอนมาหาสตรีเลยครับบาทเดียวของขวัญวันเกิด หมดแตก ซื้อเทียนยังไม่ได้เลย กูยิ่งไม่อยากจะด่านะ บาทเดียวก็เงินออกแตก ซื้อน้ำแข็งก้อนนึงยังไม่ได้เลย ลูกอมยังไม่ได้ด้วยซ้ำ อุ้ยขอโทษค่ะ พอดีขอเงินแฟนคลับวันเกิดโทษทีนะคะ วิ่งต่อเลยค่ะ ขอโทษจริงๆ ไม่เป็นไรค่ะ กูโดนด่าอีกแล้ว อีพวกส้นตีน แค่นี้แหละ ไม่ต้อง support หรอก อีควาย ไม่ต้องมาดูกู ปิดไลฟ์จบ กูเบื่อแล้ว พอ 59 58 57 โอ้ มันทั้งตีนเลยบาทหนึ่ง 2 บาท 53 52 พอกูไม่ไลฟ์นี่ถามหากูทั้งวันนะ พอกูไลฟ์อะไรก็ไม่ช่วยซื้อ เด้งก็ไม่เด้ง ใจส้มก็ไม่ให้ คนดู 500 ใจส้ม 60 ดวง สตีน